สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้านะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองค่ะมาค่ะพี่มาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่องค์แรกจะประเดิมด้วยมีดจ้ะพี่มีดความยาวก็ประมาณข้อมือนะคะพี่ขานะคะความยาวก็อยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ก็แบบก็ตรงฝ่ามือพอดีเลยค่ะพี่วัดจากตรงนิ้วกลางนะคะพี่หนูวัดจากตรงนิ้วกลางจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานพร้อมนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่มีรอยจานพร้อมค่ะพี่ค่ะนะคะ อักขระชัดเจนชัดแจ๋วจ้ะพี่จ๋าตรงปลายนี้ก็มีจ้ะพี่นะคะอันนี้เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะแล้วจะมีเชือกขั้นอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ค่ะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพกพาได้สะดวกสบายจ้ะความยาวก็ประมาณฝ่ามือจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้จ้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดปากกาจ้ะ เป็นมีดปากกาค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยจ้ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยไม่ใช่งานะจ๊ะไม่ใช่งาจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะความยาวจะประมาณนี้จ้ะความยาวจะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะดูกันเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะไม่ใช่งาจ้ะพี่ไม่ใช่งานะคะเป็นมีดของหลวงพ่อกวยจ้ะพี่นะคะมีดปากกาหลวงพ่อกวยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ จะเป็นตะกรุด จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะเนี่ยค่ะ มีตะกรุดหลวงพ่อเดิมอันนี้หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่พี่ add ไลน์หาแม่ค้าจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะจะมีขั้นตุ้มอยู่ใต้อันนี้สองอันแล้วก็ตรงนี้สองอันจะมีตะกรุดดอกเล็กอีกสองอันจ้ะเป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ดอกนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่ไม่ทราบที่มาทั้งสามดอกอย่างนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดสามดอกเชือกมัดเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนอันนี้มาเป็นสองดอกคู่จ้ะ อันนี้มาเป็นสองดอกคู่ อันนี้ห้าร้อยอ่าขอโทษจ้ะพี่เออห้าร้อยบาท <laughs> อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมาสองดอกคู่อย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทองสุขก็ความยาวจะประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทองสุขตามภาพเลยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าแป๊บนึงนะจ๊ะพี่แต่งตรงนี้แป๊บนึง ส่วนอันนี้จ้ะเป็น ปิดตาหลังแบบพร้อมตะกรุดอ่าพร้อมอ่าพร้อมห่วงสามห่วงพลาสติกอย่างนี้นะจ๊ะพี่อันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้ขอไปที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นผ้าปิดตานะคะพี่เป็นผ้าปิดตาพร้อมตะกรุดดอกเล็กแล้วก็มีห่วงสามห่วงพร้อมกรอบพลาสติกค่ะพี่อันนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ลูกสะกดปู่สุขปู่สุขมีรอยจานนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นแหวนของอะไรนะหลวงพ่อพินะอะไรเนี่ยสักอย่างจ้ะพี่นะคะ มีเพชรด้วยอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ แหวนวงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แหวนวงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะมีอักขระชัดเจนจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เม็ดขนุนนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เม็ดขนุนเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่แหวนไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะใต้ฐานตรงนี้จะมีเหมือนรอยจานหรือว่าอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมีพศเขียนบอกด้วยจ้ะพี่นะคะหน้าแหวนก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แหวนวงนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นไหนไปไหนแล้ว ปิดตากรมหลวงชุมพรจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตากรมหลวงชุมพรจับขอบด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับปิดตากรมหลวงชุมพรจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกุค่ะพี่พระกุวัดราชจ้ะพี่ลงทองนะคะพี่มีลงทองนะจ๊ะพี่จ๋าพระกุวัดราชเป็นพระกุเหมือนกันแต่หนูไม่ทราบว่ากุไหนนะคะพี่หนูไม่ทราบว่ากุไหนค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่เป็นปิดตาเชือกถักค่ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเชือกถักขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาเชือกถักเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่นะคะเป็นกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะ สมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าพัดอ่าเป็นจับขอบอย่างนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ สมเด็จเก่าๆองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะ มาในพลาสติกอย่างนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ มาในกรอบพลาสติกอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่ออ่าหลวงพระครูเดิมจ้ะ เป็นเหรียญพระครูเดิมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพระครูเดิมจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่จ้ะ เป็นปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกุค่ะพี่เป็นพระปุหนังนะคะพี่พระกุพระปุหนังหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นพระกุพระปุหนังนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระปุหนังองค์นี้จ้ะส่วนองค์จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าปิดหลังจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อเงินค่ะพี่เป็นเหรียญจอบพ่อเงินค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นอาระฆังหลังค้อนจ้ะ นะคะ เป็นเหรียญระฆังหลังค้อนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้หนูได้มาคู่กันนะคะพี่ค่ะเป็นปิดตาหลวงพ่อยิ้มจ้ะพี่นะคะมีองค์สีขาวกับองค์สีดำนะคะพี่ขอองค์ละห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้จะเป็นองค์ที่หนึ่งจ้ะ สีก็จะประมาณนี้จ้ะ เป็นองค์ที่หนึ่งสีก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นปิดตาปู่ยิ้มนะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่หนึ่งเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สนใจยังไงปิดคู่ก็ได้นะคะพี่ขาเอาเป็นคู่ก็ได้จ้ะพี่จ๋าอันนี้องค์ที่สองจ้ะห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาปู่ยิ้มจ้ะ หนึ่งองค์ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สององค์ก็หนึ่งพัน บวกปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆไม่ทราบว่าที่ไหนสร้างนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่จ้ะ องค์นี้เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสิบทัศพ่อเงินวัดดอนยายหอมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ สิบทัศพ่อเงินวัดดอนยายหอมห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นใครเคาะประตูหนูดูดิบอกว่าแม่อัดคลิปอยู่ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะต่อโค้ดเลขสามด้านหลังนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่ทิมจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันจะเป็นปิดตาหลังแบบฝั่งตะกรุดนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจะมีตะกรุดอยู่สองสามดอกจ้ะพี่จ๋านะคะดูกันเอาเองนะจ๊ะพี่ขาในภาพนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะ พ่อกันนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เหรียญพ่อกันขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขไอ้ไม่ใช่อืมปู่สุขปู่สุขปู่สุข เหรียญปู่สุขอ่าห่วงเชื่อม วัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่จ๋ามองยากนิดนึงนะคะพี่ขานะคะต้องเฉลบเฉลบมองอย่างนี้นะคะพี่ขาตามสภาพนะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะมีตะกรุดฝั่งด้านหลังจ้ะพี่ตามภาพนะคะตามภาพกันเลยค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะไม่ทราบที่จะเป็นพระเนื้อดินจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นพระเนื้อดินห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆอะไรหาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ